กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวฐานะดีอยู่ครอบครัวหนึ่ง พวกเขานั้นมีลูกสาวอยู่สองคน คนพี่ชื่อน้ำ คนน้องชื่อฝน สองพี่น้องถึงแม้จะเกิดในครอบครัวเดียวกัน แต่นิสัยต่างกันมาก พี่สาวเอาแต่ใจตนเอง รักสวยรักงามไม่ชอบทำงานบ้านงานเรือน ส่วนคนน้องนั้นเป็นคนเห็นอกเห็นใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เพียงแต่ว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ป่วยง่ายทำให้พ่อแม่เป็นห่วง เมื่อคนน้องอายุได้7 ขวบ ขณะที่เธอออกไปเดินเล่นนอกบ้าน เธอได้เจอกับจิ้งจกตัวหนึ่ง ซึ่งหางของมันติดกับกาวดักหนูที่บ้าน สภาพของมันอ่อนปวกเปียก เหมือนร่างกายขาดอาหารหลายวัน มันดิ้นรนจนตัวเองหมดแรง มันใช้สายตาจ้องมองเด็กสาว เพื่อขอความช่วยเหลือ ขณะที่ฝนกำลังจะช่วย พี่สาวก็ได้เดินผ่านมา และบอกน้องสาวไปว่า ฝนอย่าไปจับของน่ารังเกียจพันนั้นเลย ให้มันตายๆไปซะดีกว่า น้องสาวจึงตอบว่า พี่ฉันสงสารเอาบุญกับมันเถอะจ้ะ แม้มันเป็นสัตว์แต่ก็รักชีวิต พูดจบเธอก็ได้ช่วยเหลือจิ้งจกตัวนั้น จากนั้นเด็กสาวก็มาหาน้ำให้มันดื่ม ฉันขอโทษนะที่ทำให้หางแกขาด กาวมันเหนียวมากน่ะ จิ้งจกมันรับรู้ถึงคำขอโทษของเด็กสาว ก่อนมันจะไปมันมองหน้าเด็กสาว เหมือนจะบอกกับเธอเป็นการขอบคุณที่ช่วยเหลือมัน วันหนึ่งจู่ๆฝนก็เกิดป่วยกระทันหัน ร่างกายไม่มีแรง ล้มพับที่กลางบ้าน พ่อกับแม่จึงไปตามหมอมาที่บ้าน เพื่อช่วยรักษาเธอ แต่เนื่องจากสภาพร่างกายของหญิงสาวไม่แข็งแรงตั้งแต่เด็ก ทำให้เธอหมดลมหายใจ แม่กับพ่อเห็นเด็กสาวตายไปต่อหน้าต่อตาก็ร้องไห้ แต่ทว่าพี่สาวนั้นกลับไม่มีความรู้สึกอะไรเลย และมีความคิดว่า ไม่มีน้องก็ดี พ่อกับแม่จะรักฉันคนเดียว อยู่บ้านก็ป่วยเป็นภาระคนอื่นเขา จิ้งจกเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็คิดว่า คนมีพระคุณของมันต้องเกิดเรื่องร้ายอย่างแน่นอน มีแต่คนโศกเศร้าเสียใจร้องไห้ แต่มันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยหญิงสาวอย่างไรดี กลางดึกคืนนั้นมันเข้าไปในโรงศพ ไปเกาะหน้าหญิงสาว มันร้องขึ้นเป็นภาษาสัตว์ แต่ทว่ามีความหมาย ตื่นได้แล้วผู้มีพระคุณ เห็นท่านเอาแต่นอน จงตื่นเถิด จากนั้นมันก็เดินจากไป วันรุ่งขึ้นก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ เด็กสาวได้ฟื้นคืนมาจากความตาย เธอใช้แรงทั้งหมดที่มีเคาะโลงศพ เมื่อพ่อกับแม่ผ่านมาได้ยินเสียงจึงเปิดออกมาดู แม่ลูกของเรายังไม่ตาย ผู้เป็นพ่อพูด พ่อกับแม่ดีใจมากที่ลูกสาวได้รอดชีวิตกลับมาราวปาฏิหาริย์ แต่ทว่าเด็กสาวเมื่อฟื้นขึ้นมา ดวงตาก็พร่ามัวมองไม่ชัดเหมือนเดิม ลูกฝนไม่เป็นไรนะ พ่อกับแม่จะเป็นดวงตาให้หนูเอง และจะดูแลหนูทุกอย่างไม่ต้องกังวล ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูไม่เป็นไร แค่ได้มีชีวิตอยู่กลับมาหาพ่อแม่ก็ดีใจแล้ว การฟื้นจากความตายครั้งนี้ ร่างกายของเธอก็กลับแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม แม้ดวงตาจะพร่ามัว แต่ทว่าจมูกการดมกลิ่นของเธอนั้นละเอียดมาก หญิงสาวสามารถดมกลิ่นได้ไกลหลายโยชน์ และเธอก็ได้ใช้ความสามารถของเธอนั้น ดมกลิ่นอาหาร และรู้ว่าต้องปรุงอะไรถึงจะอร่อย คนที่บ้านต่างเห็นว่าเธอนั้นแม้มองไม่เห็น แต่กลับรู้รสชาติของอาหารว่าขาดหรือใส่อะไรเพิ่มถึงจะอร่อย วันๆเธอจะไปที่ครัว ช่วยบอกแม่ปรุงรสชาติอาหาร ระหว่างวันในช่วงที่หญิงสาวนั่งพัก จิ้งจกหางขาดจะมาหาเธอ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ฝนมักจะเล่าเรื่องหรือพูดคุยกับเจ้าจิ้งจกเป็นประจำ และทำอย่างนี้จนกระทั่งเธออายุได้ 18 ปี ซึ่งช่วงนั้นเธอก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว ต่อมามีชายคนหนึ่งมาขอทำงานที่บ้าน ซึ่งพ่อกับแม่เห็นว่าต้องการคนรับใช้อยู่พอดี จึงตอบตกลง ชายคนนี้ชื่อเพิ่ม นอกจากจะหน้าตาดีแล้ว ยังเป็นคนขยันขันแข็ง เอาการเอางาน ทำงานอะไรก็ไม่เคยบ่น อีกทั้งเป็นคนทำงานละเอียด ทำให้ได้รับความชื่นชมอยู่บ่อยครั้ง กลางดึกคืนหนึ่งมีโจรมาปล้นในบ้าน มันย่องเข้าไปขโมยของในห้องนอนของสองผัวเมียนั้น พ่อตกใจมากรีบปลุกแม่ให้ตื่น แม่เห็นพ่อต่อสู้กับโจรร้าย จึงร้องเรียกให้คนช่วย เพิ่มที่นอนอยู่ได้ยินก็รีบขึ้นมาช่วยเหลือได้ทันท่วงที เหตุการณ์ในวันนั้นได้สร้างความประทับใจให้กับสองผัวเมียมาก ด้วยความซาบซึ้งในน้ำใจ จึงยกลูกสาวทั้งสองให้ชายหนุ่มเป็นการตอบแทน เพิ่มดีใจมาก เพราะในใจลึกๆแล้ว ตนก็มีใจให้กับลูกสาวคนโตชื่อน้ำ ขอบใจพ่อเพิ่มมากที่ช่วยฉันกับเมีย ต่อไปนี้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับฉันเถิด ฉันกับเมียมีแต่จะแก่เฒ่า ฝากให้พ่อเพิ่มช่วยดูแลลูกสาวทั้งสองคนให้ด้วย ได้จ้ะ ฉันยินดี น้ำพี่สาวคนโตรู้ว่าเพิ่มจะมาเป็นสามีก็ดีใจ เพราะเขานั้นหน้าตาดีจึงตกปากรับคำ งานแต่งสองพี่น้องได้จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย เพิ่มรักน้ำมาก เอาใจทุกอย่าง แม้ว่าเธอนั้นจะเป็นอย่างไร เขาก็ไม่สนใจ ยอมทำตามทุกอย่าง ส่วนผู้เป็นน้องนั้นเพิ่มก็ไม่ได้สนใจแต่ดูแลเธอเหมือนน้องสาวและฝนเองก็ไม่ได้คิดน้อยใจเลยแม้แต่น้อยเพราะรู้ว่าการแต่งงานที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากความรักแต่เป็นการตอบแทนบุญคุณ เมื่อพ่อแม่สองพี่น้องได้จากไปเพิ่มก็ได้มาดูแลกิจการงานบ้านต่อ หลายวันที่เขาต้องออกไปส่งของที่ต่างเมืองซึ่งต้องเดินทางไกล จึงให้น้องชายชื่อพร้อมคอยช่วยเหลือเดินทางตามตนไปด้วย เมื่อเห็นว่าน้องชายทำงานดีมีวินัยคอยคุมคนงานให้จึงให้น้องมาอาศัยอยู่ที่บ้านโดยได้สร้างเรือนเล็กแยกออกไป น้ำเมื่อเธอได้เห็นพร้อมน้องชายผัวเธอก็แอบมีใจให้ พี่เพิ่มว่าหน้าตาดีแล้วน้องชายนี่หน้าตาดียิ่งกว่าถูกใจฉันยิ่งนัก เมื่อเพิ่มผู้เป็นสามีไม่อยู่บ้านเธอมักจะมายั่วยวนหวานเสน่ห์ให้น้องชายของเขานั้นหลงไหล วันหนึ่งเธอทำเป็นหกล้มแล้วบอกให้พร้อมอุ้มเธอเข้าไปที่ห้องนอน พี่พร้อมฉันเจ็บข้อเท้าจังเลยพี่ช่วยพยุงฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ชายหนุ่มรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมหญิงจึงตอบไปว่า ขอโทษด้วยนะจ๊ะพี่สะใภ้ฉันปวดแขนมากเพราะต้องขนของเดี๋ยวฉันไปตามคนมาช่วยนะ พร้อมสังเกตได้ว่าพี่สะใภ้เป็นคนไม่ซื่อคิดสวมเขาพี่ชายเขาจึงพยายามตีตัวออกห่าง น้ำเห็นว่าพร้อมไม่สนใจใยดีในตัวเธอก็เจ็บใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ พร้อมเป็นชายหนุ่มที่ซื่อตรงจึงคิดที่จะบอกพี่ชายแต่เพิ่มผู้เป็นพี่นั้นด้วยความรักและหลงในตัวหญิงสาวจึงไม่คิดคลางแคลงใจ อีกทั้งยังต่อว่าน้องชายตนที่ไม่ดูแลพี่สะใภ้ให้ดี พร้อมน้องชายเมื่อเห็นว่าพี่ถูกความรักบังตาไม่สามารถตักเตือนได้ก็ได้ระวังตัวมากขึ้น วันไหนที่เขาไม่มีงานที่พี่ชายไหว้วานตนก็จะไม่อยู่ที่เรือนใหญ่แต่จะไปนั่งที่ศาลาท่าน้ำขณะนั้นเขาก็ได้พบกับฝนผู้เป็นน้องสาวมารู้ตอนหลังว่าเธอนั้นก็เป็นเมียพี่ชายอีกคน แต่พี่นั้นไม่ได้รักเธอเหมือนคู่หนุ่มสาวรักเหมือนน้องสาวเท่านั้น ชายหนุ่มสงสารฝนเพราะตาเธอนั้นบอดทำให้อยู่แต่ในเรือนหลังเล็กพร้อมสังเกตว่าฝนนั้นต่างจากพี่สาวมากแม้ว่าตาจะบอดแต่เธอนั้นก็ไม่ได้เอามาเป็นข้อบกพร่องมิหนำซ้ำยังขยันขันแข็งอีกทั้งยังทำอาหารได้อร่อยมากกว่าคนตาดีซะอีก ด้วยความสงสัยว่าทำไมเธอถึงปรุงรสชาติอาหารได้อร่อยเช่นนั้นตนจึงคิดไปช่วยฝนทำอาหารที่ครัว พร้อมสังเกตว่าฝนนั้นแค่ได้ดมกลิ่นวัตถุดิบก็รู้แล้วว่าสิ่งนั้นคืออะไร และเธอก็ได้สั่งให้ข้าทาสใส่วัตถุดิบตามที่เธอได้บอกไว้ โดยไม่ได้ริมรสอาหาร แต่รู้ว่ามันอร่อย และยามว่างของเธอเมื่อทำอาหารเสร็จแล้ว เธอจะนั่งเล่นแบมือ และคุยกับจิ้งจกเหมือนมันเป็นเพื่อนเล่น พร้อมรู้สึกว่าเธอแปลก แต่เมื่อได้ใกล้ชิดสัมผัสกับเธออยู่หลายเดือน ทำให้รู้ว่าฝนเป็นผู้หญิงที่ดีพร้อม จิตใจงาม ทำให้ชายหนุ่มเริ่มมีใจให้หญิงสาว แต่เขาก็ไม่กล้าจะบอกเธอหรือเข้าไปจีบ เพราะรู้ผิดชอบชั่วดี จึงวางตัวอย่างเหมาะสม มีวันหนึ่งน้ำได้ออกไปเดินซื้อของที่ตลาด ระหว่างทางได้เจอกับนักโทษหนุ่ม ที่โดนทางการจับ ขณะที่เดินสวนทางกันนั้น ใบหน้าของชายนักโทษทำให้เธอมีใจเสน่หา เธอจึงได้จ้างวานชายคนหนึ่งนำเงินไปติดสินบน และพาตัวนักโทษนั้นออกมา ตาแก่ช่วยฉันหน่อยนะ เอาเงินนี้ไปให้ทหารนั้น แล้วพาชายคนนั้นมาพบข้าที เมื่อเธอวางแผนเสร็จ คืนนั้นวันที่สามีไม่อยู่ หญิงชั่วก็แอบไปหาโจร และเธอก็ได้แอบคบชู้เลี้ยงดูโจรคนนั้นเป็นอย่างดี โจรคิดในใจว่า หญิงผู้นี้มีใจให้เรา หนำซ้ำยังให้เงินเรามามากมาย ดีละจะหลอกใช้เธอจนหมดตัวแล้วค่อยหนีไป โจรคิดในใจ น้ำนั้นเธอพยายามตีตัวออกห่างจากสามี เพราะตนนั้นได้หมดรักไปแล้ว และในใจก็คิดถึงอยากใกล้ชิดกับชายชู้ตลอดเวลา ทุกๆวันเธอจะไปที่ห้องครัว เผาพริกเกลือแช่งสามีตนเอง ขอให้แกตายเร็วๆ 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 จนวันหนึ่งฝนผู้เป็นน้องแปลกใจ เพราะว่าร้อยวันพันปี ไม่เคยเห็นพี่สาวคิดจะเข้าห้องครัว เมื่อเธอได้เห็นพี่สาวเผาพริกกับเกลือ เธอก็ได้ถามออกไปว่า พี่น้ำ พี่เผาพริกกับเกลือสาปแช่งใครกัน เอ็งอย่ามาสอดรู้สอดเห็นเรื่องของข้า พูดจบเธอก็เดินจากไป จิ้งจกตัวนั้นได้รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ที่ชายชูแอบเข้าห้องนอนน้ำ มันจึงอยากบอกเรื่องนี้กับฝน กลางดึกคืนนั้น ขณะที่ฝนหลับอยู่ มันก็เข้าไปกัดที่มือจนเธอตื่น ฝนไม่ได้โกรธที่จิ้งจกกัด แต่แปลกใจที่ทำไมมันถึงมีพฤติกรรมเช่นนี้ หลังจากนั้นเธอก็คิดว่าอาจมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น น้องสาวเป็นห่วงจึงรีบไปหาพี่สาวที่บ้านหลังใหญ่ เมื่อเธอไปถึงห้องนอนก็ได้ยินเสียงชายคนหนึ่งพูดคุยกับพี่สาว พี่จ๊ะ น้องคิดถึงพี่มาก อยากเห็นหน้าพี่ทุกวัน และน้องเองก็เผาพริกกับเกลือสาบแช่งให้พี่เพิ่มตาย ถึงตอนนั้นเราจะได้อยู่ด้วยกันสักทีดีไหมจ๊ะ น้ำพูดขึ้น ฝนเมื่อได้ยินดังนั้นก็ตกใจ ไม่คิดว่าพี่สาวจะทำเรื่องไม่ดีคบชู้ กลางดึกคืนนั้นฝนนอนไม่หลับ เมื่อถึงรุ่งเช้าเธอจึงไปถามพี่สาว พี่น้ำ ทำไมพี่ทำกับพี่เพิ่มเช่นนี้ ทรยศหักหลังเขาทำไม ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด อย่ามาสอรู้จะดีกว่า พี่เพิ่มรักพี่มาก พี่ยังทำได้ลงคออีกหรือ อย่าทำแบบนั้นอีกเลยนะพี่ ฝนขอร้อง น้ำเห็นว่าฝนรู้เรื่องจึงกลัวความผิด จึงคิดที่จะกำจัดน้องสาวตนเอง เมื่อสามีกลับมาถึงบ้าน เธอก็ทำเป็นว่านอนป่วยตื่นขึ้นมาไม่ได้ สามีเห็นดังนั้นก็สงสาร จากนั้นเธอก็โกหกว่า พี่เพิ่มน้องรู้สึกว่าอาหารที่กินนั้นมีพิษ น้องกินเข้าไปแล้วก็ป่วยจ้ะ ใครกันมันช่างชั่วช้า ทำน้องรักของพี่ได้ บอกพี่มาว่ามันเป็นใครจะรีบไปจัดการ น้องสาวน้ำเองจ้ะ ว่าไงนะ เป็นไปไม่ได้ ฝนจะทำแบบนั้นทำไม ความจริงแล้วน้องอิจฉาฉันที่พี่รักฉันคนเดียว เพิ่มทำหน้านิ่งถอนหายใจ เมื่อหญิงชั่วเห็นว่าผัวตนลังเล จึงให้เขาไปตรวจสอบอาหารเช้าที่น้องทำ เขาก็ได้เอาเข็มจุ่มลงไปในอาหาร เข็มกลายเป็นสีดำ จึงได้เรียกข้าทาสมาสอบถาม และให้รื้อค้นห้องของผู้ทำความผิด ตรวจจนพบว่ายาพิษอยู่ใต้เตียงของฝน เพิ่มโกรธมากจึงไล่ออกจากบ้าน และขอหย่ากับเธอ ขณะนั้นเองน้องชายได้คัดค้านว่า พี่เพิ่มไม่แน่อาจจะมีคนใส่ร้ายฝนก็เป็นได้ แต่พี่ชายไม่ฟังคำตักเตือนและบอกอีกว่า เอ็งรู้ไหมว่าหญิงชั่วคนนี้เกือบทำให้เมียรักข้าต้องตาย ข้าไม่เลี้ยงนางงูพิษไว้ที่บ้านหรอก พี่เพิ่มแต่บ้านหลังนี้ก็เป็นของฝนเขาเหมือนกัน พี่อย่าลืม ข้ารู้ ข้าเห็นกับพ่อแม่ของนางที่มีบุญคุณกับข้า ข้าจะสร้างบ้านให้อีกหลัง ข้ามฟากไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง และอย่าได้มาเหยียบที่บ้านข้าอีก เพื่อไม่ให้เมียของข้าต้องเป็นอันตราย เพิ่มพูดด้วยความโกรธแค้น ฝนรู้ว่าเป็นแผนการร้ายของพี่สาว เธอจึงยอมไป พร้อมเป็นห่วงฝนมากจึงตามไปอยู่เป็นเพื่อนเธอ เขาอยากรู้สาเหตุว่าทำไมพี่สะใภ้ถึงใส่ร้ายน้องสาวของตน จึงเข้าไปถามเธอ ฝนได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟัง พร้อมจึงสะกดรอยตามดูพฤติกรรมของพี่สะใภ้และรู้ว่าสิ่งที่ฝนเล่านั้นเป็นจริง พร้อมนำเรื่องนี้ไปบอกพี่ชาย แต่ทว่าพี่กลับโกรธกล่าวหาว่าพร้อมหลงเสน่ห์นางงูพิษ และใส่ร้ายพี่สะใภ้จึงประกาศตัดพี่ตัดน้อง ฝ่ายหญิงชั่วเมื่อเห็นว่ากำจัดคนขัดขวางได้แล้ว นับวันเธอก็ยิ่งใช้เงินบำรุงบำเรอชายชู้ จนเงินนั้นหมดไป สามีเมื่อเห็นว่าเงินไม่พอใช้ก็ได้ถามเธอ นี่น้องใช้เงินจนหมดหีบเลยหรือจ๊ะ พี่ก็รู้นี่จ๊ะ น้องต้องดูแลตัวเอง พี่ต้องหาเงินได้มากกว่านี้ถึงจะถูก จะตำหนิน้องไม่ได้ มันเป็นความผิดของพี่ อีกอย่างพี่ก็สัญญาว่าจะดูแลน้อง พูดจบเธอก็ได้ลุกออกไป สามีกลัวว่าเมียตนจะโกรธก็เข้าไปง้อเธอและบอกว่า พี่ขอโทษที่ดูแลน้องไม่ดี ต่อไปพี่จะขยันหาเงินมาให้น้องใช้นะจ๊ะ ถ้าอยากหาเงินให้ได้มาก พี่ต้องออกไปทำงานหลายๆวันกว่านี้ ไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะจ๊ะ สามีไม่รู้ว่าหญิงสาวพูดเพื่อที่เธอนั้นจะได้พอดรักกับชายชู้ คืนนั้นวันที่เพิ่มไม่อยู่ ชายชู้ก็แอบเข้ามาหาหญิงสาวเหมือนเช่นเคย และหญิงชั่วก็ได้เล่าแผนการให้ฟัง ว่าเธอนั้นได้แอบผสมยาพิษ เพื่อที่จะให้ผัวเธอตาย จนได้ฟังคำพูดของหญิงสาว ก็รู้สึกกลัวผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาทันที เพราะถึงแม้ว่าตนนั้นเป็นโจร แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะฆ่าคนที่มีบุญคุณ ยิ่งได้ยินว่าเธอสามารถฆ่าได้แม้กระทั่งชายที่รักภักดี และกำจัดน้องสาวที่เป็นสายเลือดเดียวกัน ด้วยความชั่วร้ายของเธอจึงคิดที่จะหนีเธอไป ผู้หญิงคนนี้ชั่วช้านัก นี่ถ้ามันเจอคนอื่นที่หน้าตาดีกว่าข้า มันคงจะฆ่าข้าเหมือนผัวของมัน ไม่ได้การล่ะ ข้าต้องหนีมันไป โจรคิด ระหว่างทางเพิ่มนั้นได้ทานข้าวที่ภรรยาจัดเตรียมมาให้ ทำให้เขาเสียชีวิตลงทันที ส่วนหญิงชั่วนั้นหลายวันเธอไม่เห็นชายชู้กลับมาที่บ้านก็อดคิดถึงไม่ได้ จึงให้คนออกตามหา จึงรู้ว่าชายชู้นั้นอยู่อีกเมืองหนึ่ง เธอก็ได้ตามไปพบเขา พี่จ๊ะโกรธฉันด้วยเรื่องอันใด ทำไมหลบหน้าไม่มาพบฉัน พี่ขอโทษนะ พอดีพี่หลบหนีเจ้าหนี้อยู่ พี่ไม่อยากให้น้องลำบากใจ จึงไม่ได้บอกลา ชายชู้โกหก จริงหรือจ๊ะ เราเป็นผัวเมียกันแล้ว มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันสิ จ้ะจ้ะ พี่ขอโทษนะ โจรคิดในใจว่า ผัวเมียอะไรวะ ชู้ชัดๆ ผัวของแกก็ถูกแกฆ่าตายไปแล้วนี่ คืนนั้นเขาก็ได้คิดแผนการกำจัดหญิงชั่ว น้องจ๊ะ พี่จะต้องออกเดินทางไปเรือสำเภา น้องจะตามพี่ไปไหมจ๊ะ ไปสิจ๊ะ งั้นพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันเลยนะจ๊ะ หญิงสาวไม่รู้ว่าโจรกำลังหลอกขายเธอจึงตอบตกลง เช้าวันรุ่งขึ้นโจรชูรักก็ได้ไปคุยกับชายคนหนึ่งแล้วบอกหญิงชั่วนั้นว่า น้องรักขึ้นไปรอพี่ที่เรือก่อนเดี๋ยวพี่ตามไปจ้ะ หญิงชั่วตอบตกลงเมื่อเรือกำลังจะออกเธอเห็นว่าชูรักไม่ได้ขึ้นมาเธอก็รีบบอกให้เรือหยุดแต่ชายพวกนั้นหัวเราะและจับเธอไว้ จากนั้นเธอก็แกล้งเป็นลมเมื่อเห็นว่าพวกนั้นชะล่าใจก็รีบกระโดดลงเรือ เย็นวันนั้นเธอก็ได้เข้าไปหาชูรักที่บ้าน ชูรักเมื่อเห็นเธอก็ตกใจหญิงสาวรีบเข้าไปกอด พี่จ๊ะดีนะที่ฉันไหวตัวทันจึงหนีออกมาได้ มันไม่ให้พี่ขึ้นเรือใช่ไหมจ๊ะ เมื่อได้ฟังดังนั้นโจรก็รู้สึกโล่งใจที่นางไม่รู้ความจริงว่าเขาแอบเอาเธอไปขาย โจรรู้สึกสะอิดสะเอียนในตัวหญิงชั่วมาก โอ๊ยนี่คงเป็นกรรมของข้าที่ทำไว้ที่ต้องมาอยู่กินกับนางชั่วช้าคนนี้ ยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้า กลางดึกคืนนั้นโจรคิดสั้นกระโดดน้ำตาย ฝ่ายหญิงชั่วเมื่อตื่นขึ้นมาเห็นว่าชูรักตายจากไปก็เศร้าใจ และฆ่าตัวตายตามส่วนฝนกับพร้อมเขาทั้งสองอยู่ในบ้านหลังเล็กทั้งสองขยันทำมาหากินทำอาหารไปขายที่ตลาดจนลูกค้าติดอกติดใจไม่นานพวกเขาก็สร้างตัวและได้กลายเป็นคนที่ร่ำรวย ส่วนจิ้งจกตัวนั้นเมื่อตายไปก็ได้เกิดเป็นเทวดาจึงรำลึกนึกถึงอดีตที่หญิงสาวเคยช่วยเหลือตนจากนั้นเขาก็เอาเรื่องราวความดีที่เกิดขึ้นเล่าให้เหล่าเทวดาได้ฟังซึ่งเหล่าเทวดาก็ได้สรรเสริญในคุณงามความดีของฝนต่างอนุโมทนาและให้พรกับเธอจนวันหนึ่งฝนตื่นขึ้นมาก็พบว่าตาเธอนั้นสามารถมองเห็นได้ จากนั้นมาฝนกับสามีก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดูถูกคุณความดีแม้เพียงเล็กน้อยเมื่อบุญส่งผลแล้วอะไรก็ขวางกั้นไม่ได้เกิดขึ้นสำเร็จเป็นอัศจรรย์